ผมจะสอนการหุงข้าวเหนียวนะครับ โดยที่ปั้นได้นะครับ หลายๆคนอยากจะทำได้ แต่ไม่สามารถว่าจะทำได้กันทุกคนนะครับ แต่ดูวิธีง่าย ๆของผมนะครับนะไป เริ่มต้นด้วยการก่อไฟนะครับ ไม้ง่ามมานะครับสองต้นนะครับนะอีกอันนึงเป็นไม้คานบนนะครับ ไม่ต้องเป็นง่ามนะครับ แล้วก็เสียบลงไปเลยนะครับ เสาสองต้นมันจะขนานกับกองไฟนะครับ แล้วก็ไม้คานบนเราก็มาตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอาหม้อสนามมาใส่เพื่ออาทำน้ำร้อนนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำนะครับ เราจะหุงข้าวเยอะเราก็ใส่น้ำเยอะ แต่ผมจะใส่น้ำครึ่งหนึ่งนะครับ ผมกินน้อยนะ ปิดฝา เรานำหม้อสนามนะครับ ใส่น้ำนะครับ เราก็มารอให้น้ำเดือดนะพี่น้อง ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับนะ เราไม่ต้องมีระยะเวลาที่กำหนดมันนะครับนะขอแค่ว่าน้ำเดือดมันก็ทำเป็นขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับนะ และตอนนี้น้ำเราก็ร้อนนะครับ เราจะสังเกตละน้ำของเราร้อนได้ยังไงนะครับ มันจะมีอายน้ำร้อนออกมาแล้วก็หม้อสั่นนะครับ นั่นคือใช้งานได้นะครับไปขั้นตอนต่อไป และนี่คือน้ำร้อนของเรานะครับ เราจะเทข้าวลงไปนะครับ เมื่อเทข้าวลงไปให้ได้อ่าสำหรับพอประมาณที่เราจะกินนะครับ เราเทเสร็จแล้วเราเอาไม้ที่เราตัดมานะครับ คนคนก่อนนะครับ คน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  นะครับ แล้วก็รอนะครับ ตั้งรอประมาณหนึ่งนาทีหรือสองนาทีนะครับ ผ่านไปหนึ่งนาทีนะครับ เราก็อ่าดันข้าวขึ้นมานะครับ ถ้ามันมีเมือกเมือกยังไม่พอนะครับ เราก็รออีกประมาณสักครึ่งนาทีนะครับ หลังจากผ่านไปสองนาทีนะครับ ข้าวของเราก็ได้แล้วเสร็จแล้วนะครับ ได้พอประมาณเราเทน้ำออกเลยนะครับนะเทน้ำออกให้หมดนะครับ ที่เราเทน้ำหมดจิ้มนะครับ จิ้มเลย จิ้มครับ จิ้มให้มันรอบๆเลยนะครับ จิ้มเลยนะครับ จิ้มเสร็จนะครับ ปิดฝาไปใส่ ต่อไปมาเขี่ยถ่านออกเลยนะพี่น้องนะเขี่ยถ่านออกมานะครับ เอาเป็นถ่านล้วนๆนะครับ ไม่ใช่ไฟนะครับ จากที่เราได้ถ่านเพียงพอนะครับ หม้อเราก็มาตั้งให้มันลักษณะแบบนี้นะครับ พี่น้องนะฝั่งหนึ่งจะเป็นไฟฝั่งหนึ่งจะเป็นถ่านนะครับนะตั้งไว้เรื่อยๆนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก สามนาทีนะครับ หลังจากสามนาทีผ่านไปนะพี่น้องเราจะกลับด้านฝั่งนี้ให้มันไปหาไฟนะครับนะเราจะกลับด้านนะ เมื่อเรากลับด้านเสร็จแล้วก็เอาตั้งไว้ลายเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับรออีกสามนาทีนะครับ หลังจากผ่านไปสามนาทีนะครับ ครั้งที่สองนะครับ เราก็จะเอามาเปิดดูนะครับนะ เปิดดูนะครับ เปิดปุ๊บนะครับ เปิดปุ๊บนะนะมันก็เริ่มจะสุกนะครับ เราก็จิ้มนะครับ จิ้ม จิ้มลงไป จิ้ม จิ้มให้มันเป็นรูอีกทีหนึ่งนะครับนะ นี่ครับข้าวเหนียวเราก็จะปั้นได้แล้วนะครับนะ เหมือนเดิมนะครับนะปิดฝาเหมือนเดิมนะครับ อะไรโดนเนี่ยเสร็จนะครับ เรามาเคลียร์ถ่านนะครับ ครั้งนี้จะเป็นไฟอ่อนๆนะครับ อ่อนกว่าเดิมนะครับ เราจะคว่ำหม้อลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็คว่ำหม้อเลยนะครับนะเอาก้นมันขึ้นบนนะครับนะเอาก้นหม้อขึ้นบนนะครับ เนี่ย เราก็ตั้งไว้ตัวนี้ตั้งไว้อยู่ประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับนะ จากหนึ่งนาทีเราก็มาเคาะก้นนะครับ นะเคาะไปเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยๆนะครับเคาะไปเรื่อยๆไม่ให้มันติดหม้อนะครับ อ่าหลังจากผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วก็หมุนกลับไปฝั่งนั้นนะครับนะเอาฝั่งนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยแค่นี้นะครับรออีกหนึ่งนาทีแค่นั้นนะครับ อ่าหลังจากหนึ่งนาทีผ่านไปเราก็จะมาดูข้าวเรานะครับพี่น้อง ป้ายไปเลยครับ เช็ดดินก่อนครับเราก็มาลุ้นกันว่าสุกไหมนะครับ ฝาแล้วนะครับพี่น้องแทงแทง นี่ข้าวเหนียวของเรานะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยพร้อมปั้นโดย ง่ายนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะปั้นให้ดูนะครับ อืม อืม เห็นไหมครับปั้นได้นะครับนะเป็นข้าวเหนียวแบบสามารถรับประทานได้เลยนะครับนะเป็นข้าวเหนียวทั่วไปเลยนะครับ สูตรนี้วิธีนี้นะครับอ่าหลายคนก็อยากจะทำเป็นนะครับผมก็สอนให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ สุกหมดนะครับทุกเม็ดนะเนี่ย การสาธิตยุทธวิธีการเอาตัวรอดในป่านะครับนะทำคนเดียวนะครับถ่ายคลิปคนเดียวภาพมันอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับก็นำไปใช้ปฏิบัติได้นะครับเอาชีวิตรอดในป่าวิธีหุงข้าวเหนียวนะครับโอเคครับ